กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านค่ะ ที่เห็นในภาพพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ ให้ญาติโยมที่มาทำบุญแล้วก็พ่อขาวแม่ขาว ได้อยู่กับตัวเองชั่วครู่นะคะ อยู่กับลมหายใจของตัวเองชั่วครู่ ประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อที่จะทำจิตให้เป็นกุศลนะคะ สาเหตุที่ผู้คนนะคะจะมาทำบุญที่วัดนี้น้อยนะ เนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะมีกฎระเบียบนะคะ อย่างเช่นเวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์เดินเข้ามาในศาลาทำบุญ ทายกของวัดก็จะบอกว่าให้ทุกคนนะคะสำรวมกายวาจาและที่สำคัญ โทรศัพท์มือถือต้องปิดเสียงค่ะทำให้ญาติโยมบางคนนะก็มองว่าเรื่องเยอะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับโยมเพนแล้วเข้าทางเลย เพราะว่าการที่เรามาทำบุญไม่ได้เป็นเพียงแต่จะนำกับข้าวมาร่วมบุญแล้วก็สวดมนต์แล้วก็กลับบ้านหรือกลับโรงงานนะคะ การที่โยมเพนออกมาจากบ้านเพื่อที่จะมาทำบุญ โยมเพนก็ต้องการมากกว่านั้นนะ โดยเฉพาะโยมเพนเป็นคนที่อินทรีย์อ่อนนะคะ ถ้าอินทรีย์เข้มแข็งแล้วทำบุญที่ไหนได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันหมดนะคะ แต่สำหรับโยมเพนแล้วอินทรีย์ยังอ่อนนะ ยังต้องการสมาธิในการฟังธรรมสำหรับที่นี่แล้วนะคะ ต้องปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ แล้วญาติโยมนะคะ จะรู้นะคะ จะรู้แล้วก็จะทราบว่ากฎระเบียบของที่นี่นะคะ เวลาพระคุณเจ้าแสดงธรรม จะไม่มีการคุยกันนะคะ จะไม่มีการคุยกัน แล้วก็กรรมจากการส่งเสียงรบกวนสมาธิของผู้ฟังธรรม อันนี้เจไม่แน่ใจนะว่ามีกรรมแบบไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยนะ ขัดขวางนะการที่จะรับรู้หรือว่าสดับธรรมะจากโอวาทธรรมของพระสงฆ์นะคะ น่าจะมีกรรมแน่ๆแหละเนาะ เจก็พูดตามภาษาชาวบ้านเนาะ เวลามาทำบุญนะคะ ฟังธรรมก็จะมีสตินะ นอกจากได้มาทำบุญแล้วก็จะมีสติกลับโรงงาน แล้วก็ได้ปัญญาเพิ่มนะ จากการมาทำบุญนะคะ นำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ